สวัสดีครับ วันนี้ที่ Prodrive พามาชมกับ Audi A7 อีกคันหนึ่งนะครับ โดยคันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ใส่ล้อ BC FORGED กับเราไปแล้วนะครับ ลาย EH171 ก้านแบบบิดด้วยนะครับ 19 นิ้ว แล้วก็มีตัวท่อไอเสีย IPE Innotech นะครับที่มาพร้อมกับ Diffuser Carbon นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับมาอัปเกรดใส่เบรก Brembo นะครับรุ่นตัวใหม่ที่เรียกว่า BM6 นะครับเป็นจาน 2 ชิ้นขนาด 380 มิล แล้วก็เรามีจานขยายข้างหลังด้วยเป็นแบบ custom นะครับตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นเบรกBM6 เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยเลข 6 ก็คือตัวที่เป็น 6 pot หรือเรียกว่า 6 piston นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคาลิเปอร์ทรงใหม่ที่ใหญ่กว่าตัวรุ่น GT นะครับ ก็ตัวนี้ก็เริ่มออกรุ่นรถเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่อาจจะยังไม่ครบเหมือนรุ่น GT ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มการติดตั้ง Brembo ชุดนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าหลังติดตั้งใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันดูครับ ยังไงท่านใดที่ชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็สนใจสินค้าตัวไหนสามารถติดต่อทีมงานเราได้เลย ทั้งทาง LINE @ Facebook Inbox แล้วก็ทาง IG นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ